เรียนอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐวดี การุณสิต 6621166012 วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องศิลปะสองมุมมอง ภาพเดียวกันเพียงมองต่างมุม เรื่องเดียวกันเปลี่ยนมุมมองก็เห็นต่างค่ะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้เห็นรูปภาพที่เห็นแล้วมีความกำกวม มีหลายมุมมอง มีหลายความหมาย โดยหลักๆนะคะ เรารับรู้ได้จากกระบวนการรับรู้ของร่างกาย ซึ่งเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าสิ่งเร้า พื้นฐานนะคะ เราจะจำลักษณะเด่นในรูปแบบที่เรียบง่าย จะเรียกรูปแบบนี้ว่าพื้นและภาพ พื้นคือสิ่งที่เป็นที่เราเห็นว่าสำคัญและมีใจความ ส่วนภาพคือสิ่งที่รองลงมาคือความสำคัญน้อย ซึ่งเราจะเห็นเป็นหลักรองลงมา อย่างที่เห็นนะคะ ภาพนี้คือเพื่อนๆเห็นเป็นภาพอะไรกันคะ กบ ม้า เลื่อนเลย จากภาพมันจะมองได้สองมุมมองนะคะ ถ้ามองมุมมองธรรมดาจะเป็นกบ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนจะกลายเป็นม้าค่ะ ใช่ไป แล้วภาพนี้นะคะ
เป็น
ไป ถ้าเรามองจากส่วนหูของกระต่ายจะมองเป็นปากของนกค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองจากส่วนหลังจะเป็นจมูกของกระต่าย เราสามารถมองได้หลายมุมมอง ส่วนนี้เรียกว่าภาพ ส่วนนี้เรียกว่าพื้นค่ะ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญรองลงมา หลักๆนะคะ เราจะแบ่งได้เป็น3ประเภทค่ะ ประเภทธรรมดาคือภาพที่มองแล้วรวมกันค่ะ เช่นภาพนี้ มองแล้วเป็นภาพรวมกันเลย สามารถแยกได้ว่าภาพไหนเป็นพื้น ภาพไหนเป็นภาพ ส่วนประเภทที่2นะคะ จะเป็นแบบสลับค่ะ เราจะมองเห็นได้ว่าเราจะเอาสิ่งเร้าส่วนนี้ อย่างเช่นต้นไม้หรือว่ากระท่อมเป็นภาพก็ได้ เห็นเป็นหน้า หรือว่าเราจะมองส่วนนี้เป็นพื้นก็ได้ เราจะเห็นเป็นทิวทัศน์แทนค่ะ ส่วนที่3นะคะ เป็นภาพแบบกำกวมค่ะ คือเราจะเห็นทั้งสองทั้งภาพและพื้นรวมกันเลยค่ะ ก็ขอจบสรุปนะคะ ภาพสองมุมมองนะคะ เราสามารถมองได้หลายมุมมองค่ะ บางทีเราอาจจะมองในมุมมองที่แตกต่างกัน เราจะเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน มุมมองของแต่ละมุมมองนะคะ เราจะแบ่งไปตามประสบการณ์ของเราที่เราเจอ อย่างเช่นเราเห็นภาพนี้ก่อน มุมมองตามประสบการณ์ของเราก็จะแบ่งตามนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ